สวัสดีครับ ผมเบียร์อีซูซุจัดให้ทีมงานไฟขายอีซูซุเมโทรสาขางามวงศ์วาน วันนี้เบียร์ก็จะพาพี่ๆมาดูรถอีซูซุรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบ แล้วก็กำลังร้อนแรงในตอนนี้เลยนะครับผมกับรถอีซูซุนะครับผม All New สองพันยี่สิบ ในรุ่น Hi-Lander สี่ ประตูเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมในรุ่น X Series สองพันยี่สิบ ที่อยู่ด้านข้างเบียร์แล้วนะครับผมคันนี้มาพร้อมสีดำเลยนะครับนะรุ่นนี้นะครับผมเบียร์ต้องเกริ่น ก่อนนะครับผมว่ารุ่นนี้นะครับผมในเรื่องของฟังก์ชันนะครับผมหรือสเปครถนะครับจะเทียบเท่ากับรถในรุ่น Hi-Lander สี่ ประตูเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ในเกรด Z นะครับแต่ ที่อยู่ด้านข้างเบียร์นะครับผมจะเพิ่มเข้ามาในส่วนของชุดแต่งนะครับเป็นแบบออกดำแดงนะครับผมก็สไตล์ในรุ่น X Series เลยนะครับอ่ะแล้วเบียร์จะพามาดูกันว่าใน X Series สองพันยี่สิบ นะครับผมใน สี่ ประตูตัวยกสูงนะครับได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับผมมีชุดแต่งอะไรที่โดดเด่นบ้างนะครับเดี๋ยวตามเบียร์มาเลย เดี๋ยวเบียร์จะพามาดูในส่วนของด้านหน้ารถกันก่อนนะครับอ่าที่เห็นได้ชัดเจนนะครับผมใน X Series สี่ ประตูยกสูงนะครับผมใน ตัว สองพันยี่สิบ นี้นะครับผมนะกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำเงานะครับจะเป็นสีดำเงาสองชั้นเลยนะครับผมด้านบนจะตัดด้วยสีเทาดำนะครับนะแล้วก็พร้อมโลโก้อีซูซุนะครับผมนี่ที่เห็นได้ชัดเจนนะครับเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงตัดด้วยสีดำนะครับผมเพิ่มความดุดันมากขึ้นนะครับในส่วนของตะแกรงรับลมนะครับผมตรงนี้นะครับผม จะไม่ใช่สีดำเหมือนตัว Highlander ปกตินะครับผมรุ่นนี้จะก็จะมาพร้อมสีเทาดำออกจะออกสีเทาดำนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของสเกิร์ตสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมสีดำนะครับตัดด้วย สีเทานะครับผมที่อยู่ด้านล่างนะครับเป็นลิ้น สเกิร์ตด้านล่างนะครับเหมือนเป็นสีเทา แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะครับผมก็เป็นลายใหม่นะครับก็จะเป็นสีเทาดำนะครับผมก็จะเป็นลาย รังผึ้งนะครับจากที่เห็นจะเป็นลายรังผึ้งนะครับผมครอบก็จะเดินด้วยสีเทาดำนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนล้อรถกันก่อนนะครับผมในสี่ประตูยกสูงใน X Series นะครับผมที่เขาให้มาก็จะเป็นล้อ ขอบสิบแปดนะครับสีดำเงานะครับผมก็เป็นยางบิสโตนนะครับ ขนาดยางก็ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับผมนะล้อก็เป็นขอบสิบแปดสีดำเงาเลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับผมอ่าตัว ครอบดุมล้อนะครับ ก็จะเป็นเส้นวงกลมตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับผมตรงอีซูซุก็จะเป็นสีแดงนะครับผมก็จะได้เข้าธีมในของ X Series ดำแดงนั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านข้างรถนะครับผมนะอ่ะที่เห็นได้ชัดเจนนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ X Series นะครับถ้าเป็นรุ่น Highlander ก็จะเป็นโลโก้ Highlander นะครับผมตัวนูนเป็นโครเมียมนะครับผมแต่ถ้าเป็น X Series ในตัว สองพันยี่สิบ นี้นะครับผมก็จะเป็น เขาจะให้โลโก้ตัว X สีแดงดำมาให้เลยนะครับผมนะก็จะดูในเรื่องของความสปอร์ตนะครับผมก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับสไตล์ X Series นะครับผม กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำนะครับผมด้านล่างก็เป็นสีดำด้านนะครับ ส่วนบันไดข้างนะครับก็จะตัดเป็นสีเทาดำนะจะเป็นสีเทาดำนะครับผมนะก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของที่เปิดประตูนะครับผมถ้าเป็นรุ่น Highlander ก็จะเป็นโครเมียมเงาแต่ถ้าเป็น X Series เขาก็จะให้มาสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเพื่อให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเพื่อความดุดันนั่นเองนะครับ ก็ส่วนของน้ำมันก็รองรับดีเซลแล้วก็ บี ยี่สิบ แล้วนะครับผมคันนี้ ครับเดี๋ยวมาดูของท้ายกระบะกันนะครับผมแน่นอนถ้าเป็นรุ่น X Series นะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยในส่วนของ Sport Bar นะครับใน X Series สองพันยี่สิบ นะครับผมใน สี่ ประตูยกสูงเขาให้ Sport Bar มาแบบใหญ่ๆให้เลยนะครับผมนะจะเป็นสีเดียวตัวรถเลยนะครับนะก็จะมีเส้นนะครับผมเส้นตัดสีแดงนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆลาย Kevlar นะครับนะจะเป็นจุดๆนะครับผมให้ดูในเรื่องของ มีมิติแล้วสะดุดตามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนะก็จะเป็น sport bar ที่ดูแล้วหนาใหญ่นะครับผมทำให้รถนี้ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้น ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูของด้านท้ายกระบะรถกันนะครับนะจากที่เห็นนะครับผมได้ชัดเจนในรถสี่ประตูยกสูงใน X Series สองพันยี่สิบ นะครับผมเขาก็จะให้มาในส่วนของสติกเกอร์ที่อยู่ด้านตรงกลางนะครับผมขั้นตรงกลางนะครับก็เป็นสีเทาดำนะครับผมตัดขอบด้วยสีเทาดำนะครับเป็นลวดลายนะครับผมเป็นคล้ายๆรังผึ้งนะผมนะก็จะทำให้รถนั้นดูสปอร์ตดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองพร้อมสติกเกอร์ตรงนี้นะครับผม X Series เขามาให้ตรงนี้แล้วนะครับผมนะจากตัว X นะครับผมจากที่ผมเห็นนะครับทาง อีซูซุ น่าจะออกแบบคล้ายๆแบบว่าดาวกระจายของรินจานะครับทำให้ตัว X เนี่ยดูโฉบเฉี่ยวดูคมนะครับผมดูสะดุดตามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สติกเกอร์ตรงนี้นะครับผมก็จะมีสติกเกอร์ในเรื่องของเราแหละครับผมเมโทรแล้วก็สติกเกอร์ อีซูซุ นะครับก็จะทำเป็นตัวสีแดงนะครับผมนะก็จะเป็นสไตล์ X Series นะครับแล้วก็ D-Max นะครับผม แล้วก็ส่วนของ กันชนหลังหรือบันไดขึ้นด้านหลังนะครับผมก็จะเป็น สีดำด้านตัดด้วยสีดำนะครับผมสีเดียวกับตัวรถนะครับก็จะเป็นบันไดสองขั้นนะครับผมบันไดสองขั้นข้อดีของเขาก็คือก็จะสามารถในเรื่องของการก้าวขึ้นนะครับผมสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองส่วน กระบะนะครับผมกระบะ liner ใน X Series นะครับผมใน Isuzu สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับเขาก็มีมาให้แล้วเป็นกระบะไร้ขอบนั่นเองนะครับผมก็จะคล้ายๆ V-Cross นะครับนะก็จะเหมือน V-Cross เลยนะครับผมก็จะมีกระบะ liner มาให้พร้อมเลยนะครับนะก็จะเป็นกระบะ liner Isuzu นะครับผมโลโก้ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนั้นเลย ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะครับ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะครับผม ก็จะ เป็นพัสดุหนังนะครับตรงนี้จะเป็นพัสดุหนังเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับนี่เดินด้ายด้วยสีแดง นะครับผม ด้านบนก็จะเป็นสีดำเงานะครับนี่สีดำเงา สวยๆอย่างนี้ให้เลยนะครับผมที่พักแขนก็จะเป็นวัสดุหนังนะครับเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับผมส่วนตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับผมวัสดุอย่างดีสีดำนะครับนี่ โอเคครับตรงนี้ก็ปรับกระจกไฟฟ้าพับกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับผมนะกระจกขึ้นลงออโต้นะครับ มาดูส่วนของเบาะหนังนะครับรุ่นนี้นะครับผมเป็นสี่ประตูยกสูง X Series นะครับ จะเป็นวัสดุเบาะหนังให้เลยนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็น จะเป็นถักนะถักด้วยด้ายสีแดงนะครับผมเป็นตัว X นะครับนะแล้วก็ด้านข้างของเบาะนะครับผมก็จะเดินด้ายเส้นด้ายสีแดงนะครับนี่พัสดุหนังอย่างดีนะครับผมนะระบายความร้อนได้อย่างดีมากเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเบาะ นะครับผมเขาให้เบาะขนาดใหญ่มากเลยนะครับผมใน Isuzu นะครับผมในรุ่น สองพันยี่สิบ นะครับก็นั่งสบายมากยิ่งขึ้นขับรถทางไกลนี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมนะในส่วนของปวดหลังปวดสะโพกนะครับผมก็ลดน้อยลงนะครับกับเบาะ Isuzu รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบ นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ารถนะครับนะด้านบนพัสดุหนังนะครับ นี่พัสดุหนังเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับผม สวยงามมากๆนะครับ กับ X Series ใน สองพันยี่สิบ นะครับผม นี่ ส่วนด้านนี้นี่ครับผมก็มีโลโก้ X นะครับนะแล้วก็ตัดด้วยสีดำเงานะครับตรงนี้ ตัดด้วยสีดำเงา หน้าจอนะครับผมเจ็ดนิ้วนะครับ หน้าจอเจ็ดนิ้วระบบนี่ ที่หุ้มเกียร์นะครับผมเป็นหนังเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับนี่ เป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับผม สวยงามมากๆนะครับใน X Series สองพันยี่สิบ นี่ อ่ามาดูส่วนของพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยนะครับผมนี่เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับนะถ้าเป็น Highlander ตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะ นะตรงนี้เขาให้มาเป็นดำดำเงานะครับผมเพื่อให้มัน เข้ากับธีมรถนะครับนะในรุ่น X Series นะครับผมพร้อมโลโก้นะที่อยู่ตรงกลางตรงนี้เป็นสีแดงให้เลยนะครับโหบอกเลยว่าลงตัวมากๆนะครับผม ส่วนหน้าปัดไมล์นะครับผมนี่ ถ้าเป็น Highlander นะครับถ้าเป็น Highlander อ่า ปกตินะครับผมนะถ้าเป็นในรุ่นปกติถ้าไม่ใช่ X Series จะจะเป็นดำดำขาวนะครับผมดำขาวตัดด้วยสีฟ้าแต่ถ้าเป็นใน X Series นะครับผมเขาจะให้มาแบบว่าดำดำแดงนะครับผมนี่จะมีตรง X ให้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับขับแล้วก็จะทำให้แบบว่าดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เป็นหน้าปัดไมล์นะครับผมมีหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ นี่เป็นไงแผงแผงหลังคานะครับผมแผงหลังคาด้านบนนี่ สีดำนะครับเป็นสีดำให้เลยนะครับผมนะ จะดู ทำให้รถเนี่ยดูดูขรึมดู ดูสุขุมดูโหดมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะทำให้รถนั้นดู ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ รุ่นนี้ก็มีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับผมอย่างที่เบียร์บอกนะครับรุ่นนี้นะครับผมในเรื่องของสเปครถเขาจะยกสเปครถในรุ่น Highlander สี่ประตูเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ใน Z Auto มาใส่ในรุ่น X Series นะครับผมในรุ่น X Series สองพันยี่สิบ นะครับผมนี่ก็มีแอร์หลังมาให้แล้วแอร์หลังนะครับผมเย็นๆอย่างนี้ให้เลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับ รถ Isuzu X Series Highlander สี่ประตูเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ในเกรด Z Auto นะครับราคารถคันนี้นะครับผมที่ตั้งขายอยู่นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทแต่ทาง Isuzu นะครับผมไม่ได้ทำมาแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับทาง Isuzu ได้ทำในส่วนของ X Series Speed สองประตูเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ Speed X Series สี่ประตูเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ในเกรด แอล ดี เอ แล้วก็ X Series Highlander สองประตูเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ในเกรด Z นะครับแล้วก็ X Series Highlander สี่ประตูเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ในเกรด Z แล้วก็ในส่วนที่อยู่ด้านข้างของผมนะครับผมก็เป็น X Series Highlander สี่ประตูเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Z Auto นะครับผมถ้าพี่ๆชอบนะครับผมนะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะจะได้ไม่พลาดที่จะได้ชมรถ Isuzu สวยๆหล่อๆแบบนี้กับเบียร์นะครับผมถ้าไงฝากช่องทางติดตามด้วยนะครับ ทางเบียร์ Isuzu จัดให้นะครับผมหรือทางช่องทางใน YouTube ของเบียร์นะครับ Isuzu เบียร์จัดให้นะครับหรือทางช่องทางเพจของเบียร์นะครับผมโปรโมชั่น Isuzu ป้ายแดงของแถมโดนใจ by เบียร์เมโทรหรือ search คำว่าเบียร์ Isuzu จัดให้ก็ได้นะครับผมนะหรือจะติดต่อเบอร์โทรเบียร์โดยตรงนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สี่ สอง หนึ่ง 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 หรืออยากจะมาหาเบียร์ที่โชว์รูมก็ได้นะครับผมที่ อีซูซุเมโทรสาขางามวงวานนะครับนะถ้ายังไงก็ฝาก กับรถ Isuzu X Series ใน สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับผมนะถ้าพี่ๆท่านไหนที่กำลังสนใจรถ Isuzu นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเบียร์ได้เลยนะครับเบียร์ยินดีพร้อมให้บริการและให้คำปรึกษานะครับผมนะสำหรับวันนี้เบียร์ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ